มาถึง อี พี สุดท้ายของชีวิตวนลูป Circle มีแนวคิด ห้า ขั้นตอน เพื่อที่จะให้ Law of Attraction กฎแรงดึงดูดเนี่ยโน้มถ่วงหรือเหวี่ยงเราออกจาก ลูปเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ ซึ่ง อี พี ก่อนหน้านี้กล่าวถึงว่าเราจะมีวิธีการหรือแนวทางที่จะเอาตัวเองหลุดออกมาจาก safe zone บางคนก็บอกว่าเป็นอะไรที่มันมั่นคง เป็นชีวิตที่เรียบง่ายพอเพียง ทั้งที่ความพอเพียงนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า บางคนก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ พอเพียงในที่นี้บางทีเรียกได้ว่าทำใจยอมรับกับรายได้ แต่ค่าใช้จ่าย มันก็เหมือนกับหลอกตัวเอง ก็เข้าข่ายกฎ manifest เราหลอกสมองหลอกตัวเองว่าเราอยู่ได้ เราพอเพียงเรามีความสุข เท่านี้ก็ดีอยู่แล้ว เป็น safe zone ชีวิตวนลูป แต่ในใจลึกๆ ด้าน dark side เนี่ย อยากจะเปลี่ยนอย่างอื่นทำ อยากเปลี่ยนอาชีพ อยากอยู่ในสิ่งแวดล้อมอื่นๆ อยากไปหางานสมัครงานอะไรที่มันเปลี่ยนแนวไปเลย เบื่อมากแล้วกับสังคมแบบนี้ งานแบบนี้ รายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่าย ครอบครัวบางทีเรื่องของสถานะความรักเนี่ย อยากจะบอกกล่าว อยากจะสั่งสอนลูกหลานบางทีก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อฟังเรา ทั้งๆที่เราหวังดี เราประคบประหงมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเรื่องของการศึกษาอะไรก็ตาม สุดท้ายเนี่ย เป็นเรียกว่าอะไรที่เรา control ไม่ได้ เขาก็จะมีความคิดเป็นของเขาเอง ทำไมสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าฝังลึกนะ ตั้งแต่ระดับที่บางคนเนี่ย ตั้งแต่เด็กเรียนแล้วก็โตมาเป็นผู้ใหญ่ มีครอบครัว แล้วก็มีลูกหลาน มันก็คาราคาซังชีวิตวนลูป ลูปโดยมีปัจจัยอื่นๆ ซึ่งอาจจะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวเราหรอก เป็นสิ่งแวดล้อมนะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปโทษ คนอื่นมากกว่าตัวเอง นี่ก็คือเป็นจุดธรรมชาติอันหนึ่งที่จะชี้ให้เห็น นะ แต่การที่เรามาโฟกัสภายใน อย่างที่บอกว่าวนลูปเนี่ย สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นสังคม เป็นบุคคล เป็นความรู้สึกผูกพัน หรือความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง ที่เราทำไปแล้วเนี่ย มันขึ้นหลังเสือมันลงไม่ได้ เราลงทุนไปแล้ว ถ้าเราเลิกหรือ ตัดสินใจอะไรผิดพลาดเนี่ย หนี้สินมันก็จะรุงรัง ซึ่งก่อนหน้านี้บางคนก็มี อยู่แล้ว มันก็พัวพัน มันก็รุงรัง รายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ใช้หนี้ก็ไม่ พอนะ ทำให้ความรู้สึกภายในเนี่ยมันแย่ไป เดี๋ยวมาดูแนวคิด ห้า วิธี ห้า ขั้นตอน อันดับแรกก็คือมองจากข้างในในใจเรานะ เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดสมัย เรียกว่าใช้ความเชื่อว่าเราเนี่ยต้องเปลี่ยนได้นะ ไม่งั้นถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องวนลูปต่อไป แต่เราก็ต้องตอบคำถามว่าจะเปลี่ยนเพื่ออะไร นะ คุณจะต้องมีความกล้าตัดสินใจที่จะทำ ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นเหตุผลของคำว่า safe zone บางคนก็จะขาดตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นการเริ่มต้น circle ที่หนึ่งก็จะไม่เกิดเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากในการเปลี่ยนความเชื่อแล้วก็ความกล้าที่จะหลุดออกมา บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ไม่มีใครกล้าที่จะเลิกราหรือเรียกว่าหย่าร้างหรอก เพราะว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างทรัพย์สินแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย ชื่อมันไม่ได้นะ คือมันจดทะเบียนไปแล้วมันก็ต้องมาแบ่งมันยุ่งยาก ไหนจะลูกหลานบุตรหลานบริวารก็ต้องมาทำให้เกิดปัญหาไปอีกนะ ก็ปัจจัยเหล่านี้แหละที่สำคัญ เพราะฉะนั้นใน step ที่หนึ่งเนี่ยการเปลี่ยนความเชื่อหรือ mindset จะค่อนข้างยากมากนะ ถ้าผ่านตรงจุดนี้ด้วยความกล้านะ ด้วยความจะต้องเปลี่ยนละ ถ้าอยากออกจาก loop เนี่ย ถามว่ากล้าหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ step ที่หนึ่งก็ไม่ผ่านแล้ว เดี๋ยวไปดู step ที่สองสำหรับคนที่ผ่าน step แรกนะ การปรับความคิด step ที่สองคือเราต้องไม่กลัวนะ ก็จะสอดคล้องกับอันแรกก็คือ คุณผ่านความกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ toxic นะกล้าที่จะพูดกับลูกว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะเราอยู่กันไม่ได้ ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าปัจจัยก็คือไม่ได้ตัวเราเองละ เป็นความรู้สึกของคนในครอบครัวไปอีกนะจะพ่อแม่เรานะ มันก็ต้องเชื่อมโยงไปอีกนะ ใน step ที่สองเนี่ยค่อนข้างรุงรังนิดนึง เชื่อมโยงไปเรื่องของหลักพุทธศาสนา เรื่องของการปล่อยวางนะ ปล่อยวาง step แรกก็ว่ายากนะ step สองก็ยากยิ่งกว่า ปล่อยวางอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อ่า มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงการปล่อยวางเนี่ย คนเรามันจะมีกรรมเป็นของตนนะ กรรมเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของใครได้นะ ถึงแม้เขาจะเป็นลูกเราก็ตาม แต่ต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบเนี้ย ต่อไปเนี่ยโชคชะตาเขาอาจจะพลิกผัน จะเป็นเด็กที่มันก็เป็นได้สองแง่สองงาม เด็กที่มีปัญหากับเด็กที่รู้จักเอาตัวรอดนะ ก็คือในกรณีบางทีเนี่ยมันเกิดครอบครัวแตกแยกแบบนี้นะ คือตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องดิ้นรนนะ ก็จะเป็นเด็กที่สู้ชีวิตคนหนึ่งที่เกิดมาท่ามกลางความแตกแยกอะไรก็ตาม แต่อย่างที่สองมันก็เสี่ยงตรงที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เข้มแข็งพอ แล้วก็ไปในทิศทางที่ผิด อันนี้ก็เป็นไปได้นะ นอกจาก step ที่หนึ่งกล้าที่จะก้าวออกมา step ที่สองต้องไม่กลัวว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องปล่อยวาง แม้กระทั่งคนที่เราปล่อยมือคน toxic อะไรก็ตามนะ ก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เรื่องของการงานเนี่ย เรากล้าที่จะออกจาก safe zone เพราะมีเพื่อนร่วมงานหรือมีกิจกรรมอะไรที่เราอยู่แล้วเนี่ย เราร่วมขบวนการบางที่เนี่ยมันกดดันเรานะ ก็คือหลายสถานการณ์ในออฟฟิศในเพื่อนร่วมงาน บางทีก็ร่วมมือกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะ เป็นพรรคเป็นพวก เราเห็นสิ่งที่ผิดเนี่ย เราไม่ได้อยากทำแต่ก็ต้องทำ กลายเป็นทุกวันทุกวันเนี่ยมันฝังใจ บางคนต้อง เรียกว่าตามน้ำไปนะ อยู่แล้วมันก็อึดอัด บางทีมีพรรคมีพวกเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง การที่ step ที่หนึ่งจะกล้าก้าวออกมา แล้วก็หางานใหม่ แล้วก็รายได้ เงินเดือนที่จะได้มาเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม หรือออกมาแล้วเนี่ยต้องมาเปิดร้านเปิดกิจการ หรือหาอะไรทำใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าเรื่องของการปล่อยวาง กับการกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone ใน loop ของตัวเองที่ทำอยู่แบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นเรื่องยาก ใครก็พูดได้ แต่พอเราทำเนี่ยทำยาก step ที่สามนะ step ที่สามก้าวเข้าสู่เขาเรียกว่าการลบความจำมันคล้ายๆกับการปล่อยวาง ความจำในอดีต เช่น ความผูกพันกับใครบางคน การที่มีสถานะเป็นหัวหน้าลูกน้องเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า บรรดาศักดิ์หรือว่าขั้นตำแหน่งอะไรบางอย่างที่มันฝังเข้ามาใน ดี เอ็น เอ เรา มีระบบเครือญาติลุงป้าน้าอา มีระบบ ของสถาบันครอบครัว บางอย่าง บางคนเนี่ยเขาก็จะมีปัญหามีครอบครัวของเขา แต่ถ้าเราเอาตัวเองไปเป็นปัญหาของเขาหรือเขามาเป็นปัญหาของเราโดยเฉพาะเรื่องเงิน มันก็จะเป็นปัจจัยพัวพันที่ทำให้คุณอยู่ใน circle อยู่ใน safe zone ความรู้สึกที่มันอึดอัด safe zone ก็เป็นเรื่องของการ manifest เราหลอกสมองว่ามันเป็น safe zone แต่เป็น safe zone หรือเปล่าเนี่ยต้องถามตัวเราเอง โดยเรียกได้ว่าการปรับ mindset ไม่ว่าจะเป็นการกล้าที่จะก้าวออกมา การ ปรับความรู้สึกลืมความจำในอดีตนะ เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันจะมีแต่ปัจจุบัน นะ ไม่ได้มีอนาคตแล้วก็ไม่ได้มีอดีต มันเหมือนหนังสือเล่มนึง นะ ชีวิตเราเปิดมามันมีตอนจบเรียบร้อยแล้วนะ บางทีเนี่ยเราไปยึดติดกับอดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ ต้องปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความรู้สึกที่มันบั่นทอนชีวิต ความรู้สึก toxic สำหรับใครบางคน หรือเขาเรียกว่าการเข้าใจถึงสิ่งที่หล่อหลอมเป็นตัวตนเราณวันนี้ ปล่อยวางอดีต ส่วน step ที่สี่นะ ปรับตัวตน ให้ตรงกับเป้าหมาย เมื่อเรากล้าที่จะกล้าออกมา กล้าที่จะพูดกับ คนในครอบครัวว่าเราไม่ไหว เรา มีหนี้สินมีอะไรที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้นะ ปล่อยวางสำคัญ กล้าที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันทำให้เรามีคุณค่า หรือบางคนเนี่ย ค้นหาตัวตนตัวเองอยู่ ว่าเราถนัด เรื่องของการทำงานเนี่ยถนัดอะไรนะ ถามตัวเองพยายาม ค้นหาตัวเองความถนัดอะไรบางอย่าง แล้วก็ค่อยเริ่มนะ มันก็เหมือนกับ circle ที่เริ่มใหม่ อย่างที่บอกว่า loop เนี่ยเรา ออกจากมันไม่ได้ แต่เราไปอยู่ใน loop ที่เป็นตัวตนของตัวเองได้ ด้วย law of attraction กฎพลังงานแรงดึงดูด ด้วยการ manifest แต่ manifest เนี่ยมันก็ต้องอยู่ใน circle ที่เป็นเขาเรียกว่า the best version หรือว่า higher self ก็คือไปโยงกับไอตัว higher self ใน อี พี ที่หนึ่งกับสอง higher self ก็จะไกด์นำทางนะ แล้วก็เรียกได้ว่าคุณเนี่ยจะต้องปรับตัวตนให้ตรงกับเป้าหมาย เอาตัวเองไปอยู่ในสังคม นอกจากความกล้าที่จะปรับออกมาจาก safe zone กล้าพูดกับคนรอบข้างครอบครัวนะ ก็บางทีก็ไม่ต้องอธิบาย หรือการที่คุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางรักตัวเองมากขึ้น บางทีปัญหาของใครหรือกรรมใครเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง เดี๋ยวไปดู step สุดท้าย step ที่ห้านี่ก็คือสำคัญมาก ทั้งที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยก็ยากแล้วนะ step ที่ห้าเนี่ยก็เรียกว่า step สุดท้ายของการ manifest สูงสุด แล้วก็มโนสูงสุดเลยนะ ก็คือเรื่องของการไว้วางใจจักรวาล จักรวาลส่วนตัวแล้วก็ให้เปรียบกับโชคชะตา หรือว่าพระเจ้าหรือพรหมลิขิตชะตาลิขิตทำใจให้สบายแล้วก็มีสติ เรียกว่ากลับมาโฟกัสความต้องการค้นหาเล็งเห็นคุณค่า เล็งเห็นความสำคัญของร่างกาย อย่างเช่นอะไรที่มันมีประโยชน์กับร่างกายเนี่ย เราก็จะกินมันเข้าไป แต่ถ้าอะไรที่ไม่มีประโยชน์ หรือสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันไม่ใช่ เราก็อย่าพาตัวเองไปอยู่จุดนั้น อะไรที่กินแล้วมันทำร้ายร่างกายทำให้เป็นโรค หรือร่างกายเราเนี่ย มันควรจะถูกฟื้นฟู บางคนไม่ได้ขอบคุณร่างกายนะ การที่จะทำอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ ร่างที่เรามีวิญญาณอยู่ เขาจะต้องสมบูรณ์ เรียกว่าวิญญาณอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ถึงจะไปต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงจะทำห้า step นี้ แล้วก็หลุดจากวงจร circle loop เดิมๆ อยู่ในตัวตนที่สูงขึ้นในแนวทางของการ manifest ด้วยกฎ law of attraction การเชื่อในจักรวาล เชื่อในกฎพลังงานแรงดึงดูด เชื่อว่าบางสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อยู่ใน loop ของ the best version ที่ higher self ของคุณเองเนี่ย เป็นคนนำทาง